สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวรออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ หนอนครับผม เป็นหนอนที่เจาะยอดนะครับ เจาะยอดนะครับของผักสาบนะครับ นี่ครับ หนอนอันนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะเจาะแต่ ผักสาบหรือผักอีนูนครับเขาจะเจาะยอดมะเขือเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมครับ มองดูครับลักษณะครับ จะรู้ได้ไงว่ามีหนอนครับ เราต้องทำลายออกครับนี่ครับ อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดออก มันก็จะแพร่พันธุ์ครับ เขาจะแพร่พันธุ์เยอะมากนะครับ นี่ครับลักษณะครับสังเกตครับผม ใบเขาจะเหี่ยวนะครับ อันนี้ผมถ่ายในช่วงบ่ายโมงครับ อาจจะ แสบตานิดนึงนะครับ นี่ครับใบเหี่ยวเห็นไหมครับ ใบเหี่ยวครับ ใบเหี่ยวครับ เหี่ยวมาหมดนู่นเลยครับ เหี่ยวเป็นแถวครับ หนอนอันนี้ครับสร้างความเสียหายอย่างเยอะนะครับเนี่ย นี่ครับใบเหี่ยวมาไกลเลยนะครับ ไปถึงนู่นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวเลยครับ ยาวเลยมาครับ เหี่ยวมาเรื่อยนะครับนี่ผมส่องให้ดูครับ นี่ครับ ต้องกำจัดออกนะครับ ผม เหี่ยวถึงใบไหนครับนี่ถึงใบนี้ครับ ผม เหี่ยวถึงใบนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ดูหารูครับ หารูรูเล็กมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่บนนี้แหละครับรู เดี๋ยวผมจะชี้ดูครับกล้องผมยังไม่โฟกัส นี่ครับรูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับรูที่เขาเจาะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะตามหาตัวเขากันนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมี ครับมีรูเหมือนกัน นี่ครับ ท่านชมมองเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับรูตรงนี้ครับเนี่ยปลาย กรรไกรผมนะครับเนี่ย นี่ครับ เราก็ขยับมานิดนึงครับ เพื่อตัดเขาทิ้งนะครับ ตัดเพื่อกำจัดตัวหนอนครับ ถ้าไม่กำจัด อันนี้เขาเรียกว่า แมลงปากกัดนะครับ ผมจะตัดไปเผื่อนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมไปดูตัวหนอนเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว นี่ครับเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆหนอนของ ต้นมะเขือนะครับ เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นมะเขือครับ อันนี้ ผักสาบนะครับ จะเอาใบมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ จะเป็นหนอนเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหนอนแมลงปากกัดนะครับ เขาจะออก เป็นตัวหนอนแล้วก็ มาทำลายกินลูกมะเขือหรือว่า ผักสาบของเรานะครับ ส่วนมากลูกผักสาบไม่ค่อยกินครับ นี่ครับ ยอดมะเขือนะครับ นี่ครับลักษณะเหมือนกันนะครับ ยอดมะเขือ ครับนี่เหี่ยวครับ ตัดไปดูครับนี่เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ นี่ครับไปดูครับเหมือนกันครับ นี่ยอดมะเขือเหี่ยวครับเห็นไหมครับ หนอนนี้เราต้องกำจัดทิ้งครับนี่เห็นไหมครับ ใบมะเขือเหี่ยว นะครับ นอนลงอย่างนี้ครับแต่ว่า โดนเจาะนะครับ ตัดครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวหนอนกันครับ แป๊บหนึ่งครับ ต้องไปหาที่ ที่เราจะมองเห็นนะครับ เอาละครับผม พามาดูนะครับ ลักษณะนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ ยอด ผักสาบก่อนเลยนะครับเนี่ยยอดผักสาบนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม จะเห็นรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆเล็กมากนะครับ นี่ครับ ตรงไปกันไกลครับไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าครับมืดมากเลยครับดูในกล้องก็ นี่ครับเป็นรูเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนะ ผู้ช่วยจับกล้องให้นะครับ จับไว้นะครับ ผมจะแกะนะครับเห็นไหมครับรู นี่ครับแกะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้างใน ก็จะโดนกินเนื้อเยื่อนะครับโดนกินเนื้อเยื่อนะครับ แกะหานะครับ ต้องตามฆ่าให้ได้ครับ มันจะระบาดในสวนเรานะครับ นี่นะครับ หายังไม่เจอนะครับเดี๋ยวก่อน โอ้นี่เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับไตอยู่ครับนี่ครับไตมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่งไปนะ นี่ครับไตมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเขาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ที่เจาะยอดมะเขือบ่อยๆครับนี่ก็เหมือนกันครับ ผักสาบเขาก็มาเจาะครับแล้วก็จะ เหี่ยวนะครับ เหี่ยวเฉาไป ตามเครือเลยนะครับ นี่ครับเป็นหนอนนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดู มะเขือบ้างครับตอนนี้นี่ยอดมะเขือครับ เมื่อกี้ยอดผักสาบของเรานะครับผักสาบผักอีนูนครับ คราวนี้เป็นยอดมะเขือนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มีรูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นครับเล็กมาก ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับรูเขาครับ น่าจะอยู่ฝั่งยอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับคล้ายกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันครับเป็นหนอนแมลงปากกัดนะครับ ครับตัวเล็กมากครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะแค่ออก นี่ครับ ตกมาแล้วนี่ ครับตัวเดียวกันเลยครับ อันเดียวกันอีกกิ่งหนึ่งครับนี่ครับอยู่จุดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับใบมะเขือเหี่ยวนะครับ หักออกตรงนี้ครับ นี่ครับ เขาก็จะน่าจะอยู่ฝั่งยอดนะครับถ้าเราหักตรงรูเจาะนะครับ เขาก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ตามไปเลยนะครับนี่ ดำปื้ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดำปื้ดเลยนะครับ โหนี่ครับโดนเล็บมือครับนี่ตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับอยู่ปลายนิ้วแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับได้มาเลยครับตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับนี่ของยอดมะเขือครับ นี่ครับเรียกว่าหนอน แมลงปากกัดนะครับ เราต้องกำจัดนะครับถ้าไม่กำจัดเขาก็จะอาศัยอยู่ป่าหญ้าครับเวลาโตขึ้นเป็นตัวนะครับ ก็จะมา รบกวนพืชผักของเรานะครับผมนี่ครับ หนอนตัวนี้ครับร้ายกาจมากกว่า แมลงผีเสื้ออีกครับเนี่ย หนอนแมลงผีเสื้อยังไม่เท่าไหร่ครับเราก็ยังมองเห็นได้กำจัดได้แต่หนอนพวกนี้ครับ ถ้าเขาไม่เจาะเครือแล้วใบไม่เหี่ยวเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย เอาครับผม วันนี้ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ